ผมจะพาคุณผู้ชมมาเปิดตัวรถดัมคันใหม่ครับน้องคนนี้เขาส่งมาให้เล่นอีกเลยครับแม่ขอบคุณมากแล้วนะผมเป็นดัมฮีโน่สีขาวๆเราจะไปเปิดตัวกันจะเป็นยังไงเราไปดูกันได้เลยครับผม ทำไมบ้านผมมันหลังเล็กหลังแคบอย่างนี้เนี่ยพระเจ้าเอ้ย อันนี้ก็คือกล่องนะครับผม อันนี้ที่นั่งดูทีวีแล้วกันนะครับทำไมมันเฉียงเฉียงอย่างนี้ <laughs> ทำไมทีวีมันเฉียงอย่างนี้ชอบอะไรที่มันเฉียงเหรอ <laughs> ขนาดกินข้าวยังกินข้าวกับกุนเฉียงนะผมแม่ชอบจัดเลยอันจะอะไรเฉียงเฉียงเนี่ย อันนี้ทำไมมันวางรั้วไม่รอบขอบชิดวะเนี้ยแล้วมันจะเดินไปได้ยังไงเนี่ย โอ้แล้วรั้วทำไมไม่กั้นให้มันหมดเนี่ย เอา <laughs> ทำไมไม่กั้นให้มันหมด อันนี้ก็เป็นบ้านที่แบบว่าผมสร้างขึ้นมาเองแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ ก็ไม่มีอะไรผมสร้างมาเองเนี่ยผมทำขึ้นมาเองเนี่ยก็ไม่มีอะไรเนี่ยลงรถผมก็ทำขึ้นมาเองเนี่ย เนี่ยมันมีพวกลงทรงลงสีใช่ไหม เนี่ยผมก็สร้างขึ้นมาเองนะผมก็วางไปอย่างนั้นแหละนะผมนี่คืออะไรครับเนี่ย ผมก็วางอย่างนี้แหละนะผม <laughs> ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรครับผมก็วางไปอย่างนั้นแหละนะครับคุณผู้ชมครับ มีปราสาทด้วยนะไม่มีใครเป็นปราสาทนะแต่ว่า มันคือปราสาทนะผมไม่ใช่คนเป็นปราสาทนะไม่ใช่นะอันนี้มีบ้านหมาด้วย ปักปักหมาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นมันเสียงไก่บัดโถเอ้ย โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยนะ ก็อุ้ยมันรถเยอะจังวะโอ้ราคาสงสัยราคาตกนะผมรถเยอะนี่ และนี่ก็คือรถ ของเรา วู้ฮู้ นี่เปิดประตูก็ได้นะคุณผู้ชมครับเขาบอกว่า โปรดระวังเสียงถอยวัวซังคุณผู้ชม โปรดระวังเสียงถอยนะครับนี่ครับคำเตือนนะครับผม โอ้เปิดกันชนปิดกันชนก็ได้เหรอ โอ้มันดูสูงดีเนาะฮีโน่เนาะแล้วทะเบียนเขามาติดตรงนี้เหรอใช่เหรอ <laughs> ทะเบียนเขามาติดตรงนี้เลยเหรออ๋อโอเคโอ้โห โอเคโอ้โหเดี๋ยวเราจะ มันมีพ่วงแล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะ เอาพ่วงมาด้วยแล้วกันนะครับนี่มันสามารถต่อพ่วงได้นะครับคุณผู้ชมครับนี่คืออะไรครับเนี่ย เอาไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่หว่า ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะนี้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราดูพ่วงเขาก่อนนะ พ่วงเขาอันไหนวะ ชิบหายแล้วพ่วงอันไหนวะชิบหายแล้ว อ๋อนี่ไงนี่ไง นี่คือพ่วงของเขา นี่คือพ่วงของเขานั่นเองโอ้โหเดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องดูกันนะครับ โอ้หลายมุมกล้องซะเลยกัน3 2 1โอ้โห โอ้โหโอ้โห นี่เลยนี่เลย อ๋อ ดูตาไฟดิเปิดไฟได้ปะเนี่ย ดีโอ้โห แต่ว่ามันจะไม่ค่อยสว่างเนาะ มันอันนี้ก็ไปมันกลางวันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกครับผม นี่ครับยกหัวได้ปะน่าจะได้นะคิดว่านะ เหมือนเห็นที่ติ๊กนะครับผมนี่ยกหัว เด้เอาเฮ้ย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  เอ๊ะมันดูแปลกๆเฮ้ยมันยกหัวเอ๊ะมันไม่ใช่ยกหัวมันยกอันนี้มันไป แค่บันไดนี่หว่ามันไม่ได้ไปทั้งหัวนี่หว่า เขาไม่ได้ว่าเรียกว่ายกหัวเขาเรียกว่ายกบันไดนี่หว่ามันโถ่เอ้ย ไปคุณผู้ชมแต่เรา โอ้โห ดี เฮ้ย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  เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหผมลืมเลยเขาบอกว่าระวังเสียงถอย เอ๊ะมันอะไรวะเสียงอะไรวะเมื่อกี้สงสัยผมหูฝาดไปมั้งนะคุณผู้ชมเนาะ สงสัยหูฝาดครับผมแม่ เอ๊ะมันใช่หรือเปล่า นี่สามชาตินะครับ เอ๊ะน่าจะหูฝาดไปมั้งไม่มีอะไรหรอก น่าจะหูฝาดเอง เอาแล้วผมกดไม่ได้ ขยับกดไม่ได้ก็ขยับไปเอา นี่ เอาอันนี้ก็ปิดมาดิ มา อุ้ยเพลงอะไรวะเนี่ย จัดไป เพลงอะไรวะเนี่ย แต่ละคันในเพลงไม่ซ้ำกันเลย
ชุดนี้จัดกันแบบเร้าใจ
โอ้โหเป็น
กับแนวเพลงไทยรีมิกครับพี่น้องครับเชิบเชิบ
ดีเจด้วยวะ ฮ่า ติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ยมีธงไทยด้วยนะครับ โอ้บางคนขยับด้วย อ๋อ อันนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โสระยา ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ไปกันก่อนครับไปกันก่อนเอ้ยเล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 ย ไปเลยครับไปไปไป ไปก็ไป ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่คือดัมฮีโน่ใหม่ครับผม นี่ เดี๋ยวผมขายรถก่อนแป๊บนึงนะ ไปครับไปเดี๋ยวมันจะ เยอะเดี๋ยวมันจะกระตุกนะครับผม เอาทำไมอันนี้เป็นสีเขียวอ่ะ โอ้โอ้โอ้ อึบอึบอึบ อึบอึบยึบ อึบโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
ไปไกลสุดทางลอยเวียนวนบนหน้าต่าง มาต้องลงสู่ดิน
เจอ
สูญสิ้นมาดินเท่าไร
ชุดนี้จัดกันแบบเร้าใจ
เอ๊ะทำไมผมเป็นขาพี่หล่อปะ
กับแนวเพลงไทยรีมิกครับพี่น้องครับเชิบเชิบ
ทำไมผมเป็นขาพี่หล่อปะเอาเฮ้ย อึบยึบยึบยึบดีดีดี ฟังเพลงไปครับผมฟังเพลงไป ไปไปไป โอ้ ฟังไกลๆมันดูฟังรู้เรื่องอยู่ สมจริงดีนะฟังใกล้ๆมันโคตรดังอ่ะ
โซลยา
เยอะ โสระยา
โยกไว้โยกไว้เชิบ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 
มีดีเจด้วยวะโอ้จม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  ฮีโน่ครับฮีโน่
เขาบอกว่าอย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะบางทีอาจจะทำให้เราไปไกลกว่าเดิมครับ นี่แหละครับถ้ายังรักและศรัทธากับสิ่งที่เราฝัน
มีดีเจด้วยอ่ะ
สักวันมันต้องเป็นจริงครับ วัยรุ่นคนไทยยาวไปยาวไป
ใจเธอยังจะสู้อีกครั้งไหมใจเธอยังจะพร้อมเริ่มต้นใหม่ อยู่ไหม ไม่มีนกตัวไหนบินและไม่พักเหนื่อยแม้จะมีแรงเท่าไรก็ตาม
เทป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  เทป วันนี้ผมไม่ต้องมีดีเจเลยมีดีเจให้ด้วย เจ็บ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  เออเจ็บเออเจ็บเอ้ยไม่ใช่นี่หว่า ถึงบ่อทรายแล้วเดี๋ยวไปเอาทรายก่อนนะครับผม ถึงบ่อทรายแล้ว โอ้โหโอ้โหมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วดีใส่ไปครับสามชาติใส่มา ซอยไหนวะซอยไหนวะ เดี๋ยวซอยนี้เดี๋ยวผู้ไอโอ้โห มันแรงเกินไปมันแรงเกินไป แรงเกินไป ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น รถมันแรงกันนะทดทีหลักกัน อึดอึดอึดโอ้โห นี่รถมันแรงรถมันแรงรถมันแรงมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับลุงปูโอ้ยคุณปู มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วจู ขอทรายนะขอทราย ขอทรายหน่อยครับขอทรายหน่อย ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวผมล็อกลูกก่อนแล้วกันนะ นี่ล็อกลูกเรียบร้อยเฮ้ย ไอ้ที่มันเสียงถอยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อะไรครับที่ฮัลโหล เสียงถอยโอเคครับผมเดี๋ยวเราเอาทรายขึ้นรถนะเดี๋ยวให้รถขุดคุณปู่นะครับกำลังหาปลาอยู่ใช่ไหมเนี่ยแหม กินเลยเชียวโอ้โหหาปลากันชิวเลยเนาะ โอ้โหตรงนี้โคตรลึกเลยคุณผู้ชม ตรงนี้อย่างลึกเลยอะดูดิโอ้ ตรงนี้ลึกจัดเลยว่ะ เนี่ย ลึกมากเลยอะตรงเนี้ยโอ้โหอันนี้กำลังหาปลาอยู่นะครับโอ้โหทำไมมันเงาวับโอ้โห ทำไมมันเงาวับอย่างนี้วะเนี่ย สุดยอด นะครับผมโอเคตักทรายครับผมเพราะฉะนั้นเราจะตัดโอ้โหชิบหายแล้วมันจะไปไหวหรือเปล่าเนี่ย มันดูหนักมากเลยนะเนี่ย ไหวปะเนี่ย ไม่น่าไหวนะดูอยู่ทรงแล้วเนี่ย มาปลดลูกแล้วนะครับโอ้โหไหวไหวอยู่ไหวอยู่คุณผู้ชมมันหนักแบบพึบลงเลยนะครับหนักมากเลย เอาไหวไปไหวไปไหวไหม ไหวไหมไหวไหม มาไหวไปไหวไปอะไรก็ไม่รู้ เรียบร้อย ถอยก่อนถอยก่อนโอ้โหมันลำบากจริงๆนะ ลำบากจริงครับ โอ้มันลำบากมากเลยว่ะเหมือนจะไม่ไหวเนี่ยดูจากทรงแล้วน่ะผมคิดว่า โอ้แล้วโอ้โหแล้วดึงไม่ได้ช่วยไม่ได้เลยนะครับ โอ้โห ไม่ไหวว่ะคุณผู้ชมครับไม่ไหวครับผม โอ้ คือรถคันนี้คือไม่ไหวตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับลองเอาออกดูนะครับเอ้ย ไม่เอาข้างหลังเอาทรายใส่แต่ว่าข้างหน้าเอาออก ปุ๊บดูดิเอาออกปุ๊บเด้งบึกขึ้นเลยอ่ะโอ้โห ลองลากแค่ข้างหลังดูดิ เฮ้ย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  ล้อมันไม่หมุนเลยอ่ะคุณผู้ชม โอ้ล้อหมุนอยู่ล้อหมุนอยู่ เฮ้ย เฮ้ยเสียงถอยนี่มัน โอ้ยโอ้โหมันไม่ไหวครับไม่ไหวแม้แต่นิดเดียวเลยครับคุณผู้ชมไม่ไหวไม่ไหวเราต้องขึ้นรถเปล่าก่อน โอ้โหไม่ไหวเลยครับผม โอ้เหมือนมารถเปล่าวิ่งกลับรถเปล่านั่นเนี่ย มันไม่เหมือนฟาร์ม22ที่ฟาร์ม22มันจะสามารถที่จะ ทำการ ฟาร์ม22มันจะทำการแบบว่า สามารถ เลือกได้ว่าจะเอาดินเท่าไหร่เอาอะไรเท่าไหร่เอาจำนวนเท่าไหร่อ่ะ แล้วทำไม พอมันขึ้นมาแล้วมันยกได้แล้วทำไมอยู่ข้างล่างมันยกไม่ได้วะผมงงมากเลยเนี่ย โอเคเปิดประตูขับดิ เด้รถมีประตูต้องเปิดประตูนะครับผม มา เอาอีกแล้วโอ้โห เขาไม่ไหวเลยว่ะ เอาไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้วโอ้โหดูมันพึบลงเลยนะครับ โอ้โหโอ้โหเรามาดูกันนะครับเรามาดูกัน เรามาดูกัน เราดูกัน มาดูกันครับฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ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  ฮึบ ฮึบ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 เรียบร้อย โอ้ไม่ไหวครับผมแม่ เฮ้ย ไม่ไหวครับอึบฮึบฮึบฮึบ ฮึบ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 โอ้ไม่ไหวครับคุณผู้ชมครับเอาออกเลยครับเอาออกเลย เอาออกเลยครับเอาออกเลยไม่ไหวครับไม่ไหว ไม่ไหวครับไม่ไหวนะครับผมไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไป เรื่อยๆแล้วกันนะครับผม เรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับเรื่อยๆเลย แฟบ เอ้ยเดี๋ยว ผมปลดล็อกลูกแล้วไม่ใช่เหรอพี่ ปึ๊บ สายใส่ไป ตอนนี้ข้างหลังหนักนะครับตอนนี้หลังหนักนะครับ ปึ๊บมาดูหน้าหนักกันบ้างดูดิมันพึบลงเลยนะครับ มันพึบแบบพึบลงเลยคือมันหนักตึบเลย นะครับผม ฮีโน่ครับผมฮีโน่ เจ้าฮีโน่เอ้ยฮีโน่นะครับผม ฮีโน่ ฮีโน่โฮนี่ครับผมไปแล้วครับฮีโน่ครับฮีโน่ ฮีโน่จัดไปแล้วครับฮีโน่ครับไม่มีนกตัวไหนบินแล้วไม่พักเหนื่อยนะครับผม
ไปไกลสุดทางลอยเวียนวนบนหน้า เหนื่อยล้าต้องลงสู่ดิน สูงสิ้นมาดินเท่าไร
ชุด
ไม่มีนกตัวไหนบินแล้วไม่พักเหนื่อยนะครับผม จะไปกำจัดปา ลูดลูดลูดผมลูดผมลูดจังหวะนี้ผมลูดทั่วแมปทั่ว โอ้อะไรวะติดกิ่งไม้ปะโถเอ้ยเดี๋ยวกันนะ โอ้ว่าจะลูดสักหน่อยหนึ่งมานี่ดิ ว่าจะลูดสักหน่อยหนึ่งมานี่ดิ มานี่ดิอุ้ยเราจะมาเซฟทำไมเนี่ย เอาเดี๋ยวเพิ่งขึ้นดิ ไปดิ ไปเลยไปแม่ ไอ้นี่คนเขากำลังจะเกิดไอ้นี่ วันนี้จะเฉิดวันนี้ข้าต้องดัง โอ้เรียบร้อยอีกแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยยังไปได้อยู่ยังไปได้อยู่ แหมวันนี้ข้าต้องเฉิดวันนี้ข้าต้องดังนะผมก็จะลูดสักหน่อยโอ้อะไรวะ โอ้อะไรวะมันก็ติดบ่อยๆเนาะ ต้องเอาออกจริงๆอ่ะคุณผู้ชม ไม่เอาออกไม่ได้นะครับ เนี่ยถ้าเราลูดมาได้เนี่ยเราไปได้เลยนะครับ โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว วันนี้ข้าต้องเฉิด วันนี้ข้าต้องดัง <laughs> ไปเลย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  นะครับผม เจ้าฮีโน่แล้วกันนะผมวันเดย์ฮีโน่ มาแล้วลูกผู้ชายพันดีฮีโน่ฮีโน่อ่ะขนาดหนังลูกผู้ชายพันดีเขายังพูดเลยว่าฮีโน่ฮีโน่เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า เร็ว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 โอเค ไปแล้วครับผม โอ้โหเนินข้างหน้านี่ก็เหมือนจะขึ้นไม่ได้นะดูจากทรงแล้วเนี่ยผมคิดว่านะ เนินข้างหน้าจะขึ้นได้ไหมเนี่ยผมคิดว่าเนี่ย คือมันลงเนินมันลงได้แต่ขึ้นเนินขึ้นไม่ได้นะครับผม เนี่ยเนินเนี่ยเนินเนินเนี่ยเนินที่เรากำลังจะถึงเนี่ยมันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย นะครับผมวันนี้ข้าต้องเฉิด วันนี้ข้าต้องดังเย้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม ไหวไหมก่อนไหวไหมก่อนเอ้ยไหวไหมไหวไหมไม่ไหวนะครับ โอ้โหถ้ามันมีควันดำนี่น่าจะมันเนาะ คันหน้าขอใส่ควันดำนะน้อง ขอแบบควันดำปีเลยขี้ดำปัวอะไรประมาณนี้ นะผมควันดำปีควันดำปี มาได้ว่ะคุณผู้ชมแต่มันลื่นๆหน่อยนะครับ มาได้อยู่มาได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ อ๋อมุมกล้องมันอยู่ตรงนี้นี่หว่า นี่ครับเรามีกระจกข้างด้วยนะคุณผู้ชม มาแล้วก็มาแล้วโอ้โห ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วชูแวบชัวชูแวบโอ้โอ้ว้าวโอ้ว้าวโอ้ว้าวโอ้ เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหลุมเจอหลุมนู้นก็อยู่แล้วผมคิดว่านะ ครับผมแต่มันถามว่ามันแรงมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นแต่ว่ามันไปได้นะครับ เน้นเรื่อยๆ เน้นแบบเรื่อยๆไม่เน้นแบบ จวดเน้นเรื่อยๆนะครับผม เน้นเรื่อยไม่เน้นจวดนะครับผม ไปครับไปไป เลี้ยวครับเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายโอ้เลี้ยวซ้ายหักแทบไม่ไปเลยว่ะ ฮีโน่ครับผมวันนี้หน้าไม่เดิมนะครับวันนี้หน้าแต่งนะครับหน้าแต่ง เจ้าฮีโน่แล้วกันนะเอ้ยฮีโน่นะครับผม โอ้โหดูมีรถวิ่งอยู่ไกลๆนู่นด้วย มาแล้วครับมาแล้วโอ้มีไฟด้วยนะครับอุ้ยทำไมค้างอ่ะ โอ้ใจเย็นใจเย็นภาพมันค้างนะแต่ว่าภาพในวิดีโอไม่ค้างนะครับแต่ภาพผมมาค้าง เฮ้ เบาครับพี่เบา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  บึ๊บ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 เย้ย โอ้ แม่งหน้าจมก็อยู่เลยใช่ไหม หน้าจมปุ๊บคืออยู่เลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหอะไรครับเนี่ย เรียบร้อยครับผม เอาเวลาโอ้โห20 นาทีแล้วก็ยอมเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผม ใครออกรถมาใหม่นี่เจอหลุมดูดรถหมด นะผมเจอหลุมกินรถนะผม โอ้โหเจอหลุมกินรถหมดนะผม สำหรับวิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ